หากคุณเป็นผู้สนใจในการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์และเทคโนโลยี หรือการถ่ายภาพวิดีโอและการตัดต่อ วิทยาลัยพาณิชยการเชตุพนขอเสนอ สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก โดยจะเปิดสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ระยะเวลาในการศึกษาทั้งหมด สาม ปี หก ภาคเรียน และในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพขั้นสูง ระยะเวลาในการศึกษาทั้งหมด สอง ปี สี่ ภาคเรียน โดยจะมีวิชาที่น่าสนใจได้แก่ Motion Graphic โดยมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นหลักการ สาม พี การใช้โปรแกรมขั้นพื้นฐาน การจัดองค์ประกอบให้น่าสนใจ วิชาการสร้างงานวิดีทัศน์ โดยมุ่งเน้นศักยภาพพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพวิดีโอ การใช้โปรแกรมตัดต่อขั้นพื้นฐาน การจัดมุมกล้องและองค์ประกอบ ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของรายวิชาทั้งหมดเท่านั้น หากสนใจสมัครเรียนหรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่อีเมล c h e t u p o n สองห้าศูนย์ศูนย์ แอท จี เอ็ม เอ ไอ แอล ดอท ซี โอ เอ็ม หรือโทร ศูนย์สอง สี่สองเจ็ด สามสามเก้าเก้า